เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมวันนี้ผม ANNING เบเกอร์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า Folding Fan นะครับ Folding Fan หรือว่าเจ้า พัดสีชมพูนะครับ เจ้าพัดนี่แหละนะครับ ซึ่งนะครับจะเป็น Special Weapon นะครับ หรือว่าอาวุธพิเศษนะครับ หรือว่าอาวุธประชิดนั่นแหละนะครับ ผมโอเคครับ ก็ เรามาพูดถึงวิธีการได้มาก่อนนะครับ วิธีการได้มานะครับ จะมี 2 วิธีหลักๆนะครับ ซึ่งวิธีแรกจะยาวหน่อยนะครับ แต่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ โอเคครับ วิธีแรกนะครับ จะสามารถซื้อได้จากที่งานแข่งนะครับ งานแข่งที่จัด 3 วันนะครับ จะมีจัดในวันที่ 25 นะครับ 26 27 นะครับ ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับ ซึ่งใน 3 วันนี้นะครับ เขาจะแบ่งไอเทม นะครับ มาขายกันใน 3 วันนี้ไม่ซ้ำเลยนะครับ จะมีการแบ่งไอเทมมาขายใน 3 วันนี้ไม่ซ้ำซึ่ง เจ้าพัดตัวนี้นะครับ อยู่ ในวันที่ 25 นะครับ หรือวันศุกร์นั่นเองนะครับ พัดตัวนี้สามารถซื้อได้จาก วันศุกร์เท่านั้นนะครับผมในราคานะครับ 29,900 DE นะครับผม ซึ่งไอเทมใน 3 วันนี้นะครับ เขาจะมีแบ่งเป็น 2 ประเภท ก็คือประเภทที่สามารถซื้อได้จากที่บ้านและที่งานนะครับ และประเภทที่สามารถซื้อได้จากที่งานอย่างเดียวนะครับ ซึ่งพัดตัวเนี้ยอยู่ในประเภทที่สามารถซื้อได้จากที่งานอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนชนิดอื่นนะครับ พวกปืนหรืออะไรพวกนี้สามารถซื้อได้จากที่บ้านและที่งานนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันที่ว่าที่บ้านเนี่ยจะแพงกว่าที่งานนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พัดนี่ก็สามารถซื้อได้จากวันศุกร์เท่านั้นนะครับ โอเค ส่วนวิธีที่2นะครับสำหรับใครที่ไม่ทัน นะครับ ซึ่งบอกไปแล้วว่าสามารถซื้อได้จากวันศุกร์เท่านั้น ซึ่งวันที่ผมรีวิวเนี่ยก็เป็นวันอาทิตย์แล้ว นะครับ โอเค ซึ่งใครที่มาดูคลิปเนี้ยอาจจะต้องใช้วิธีที่2นะครับ วิธีที่2นี้ก็คือ สามารถหาซื้อได้จากพ่อค้าคนกลางนะครับ ซึ่งหาได้จากตามกลุ่มนะครับ ดูเครดิตกันด้วยนะครับ ดูเครดิตว่า บางทีเนี่ยอาจจะเป็นแอดมินมาขายเองหรืออะไรเงี้ยก็ไว้ใจกันได้นะครับ หรือใครที่มีคนรู้จักอะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถซื้อได้จากพ่อค้าคนกลางนะครับ ซึ่งราคาอาจจะแพงกว่าที่งานนะครับ ก็ตามสเต็ปนะครับ เพราะว่าพัดตัวนี้มันไม่มีขายแล้วนะครับ นอกจากพ่อค้าคนกลางนะครับ ในปัจจุบันนี้ นะครับ หรือใครที่ อาจจะไม่ได้ไปใครที่ใช้วิธีที่1เหมือนกันนะครับ แต่ตัวเนี่ยไม่ได้ไปงาน แต่อาจจะฝากเพื่อนไปซื้ออะไรเงี้ย ก็อาจจะได้ราคาที่ จากงานเลยนะครับ หรืออาจจะแพงกว่า ซึ่งให้ค่าน้ำมันเพื่อนเราไปหรือฝากใครซื้อนะครับอันนี้ก็จะถือว่าอยู่ในหมวดวิธีที่ 1 วิธีที่2เนี่ยจะเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับยังหาซื้อกันได้นะครับ ก็อาจจะมีเพราะบางคนเนี่ยอาจจะเก็บไว้เยอะอาจเก็บไว้น้อยนะครับ ก็ตามที่เขาเก็บนะครับ ก็ใครยังไม่มีก็ไปรีบซื้อกันนะครับ จากพ่อค้าคนกลางนะในปัจจุบัน นะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้า Folding Fan นะครับผม โอเค เรามาดู พูดผิดพูดถูกเว้ยไม่ได้รีวิวนานนะครับ เรามาดู นะครับ เจ้าพัดตัวนี้กันนะครับ พัดตัวนี้นะครับ damage นะครับ จะอยู่ที่50นะครับ damage 50นะครับ ทุกอย่างจะเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ มี damage เท่านั้นที่50นะครับ ทุกอย่างเป็นศูนย์ recoil อะไรพวกนี้ศูนย์หมดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลวดลายในคลัง นะครับลวดลายในคลัง โอเคครับ เดี๋ยวผมหาปืนใส่ก่อน ปืนไหนดีวะตัวนี้ไป หาปืนใส่นะครับ จะได้รีวิวได้ ปืนไหนก็ได้ปะ <laughs> ปืนไหนก็ได้แต่ก็ยังเลือกปืนนะครับ โอเคครับ มาปืนนี้ปะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน รีวิวกัน นะครับ ในโหมด training ก่อนนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวขอบอกก่อนนะครับว่า ร้านนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งขอบอกก่อนว่าพวกอาวุธประชิดหรืออะไรพวกนี้ นะครับ ผมจะรีวิวในโหมด training เท่านั้นนะครับ เพราะว่าจะให้เอาพัดไปวิ่งไล่ฟัน พวก AI พวกบอทอะไรพวกนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ การรีวิวของผมนะครับ ก็จะเป็นการรีวิว พัดเนี่ยจะรีวิวในโหมด training เท่านั้นนะครับ เพราะว่าอาวุธพิเศษเนี่ยผมจะรีวิวในโหมด training เท่านั้น นี่ครับ อันดับแรกครับ เรามาดูกันก่อนเลย ลวดลาย นะครับ นี่ครับลวดลายของพัด นี่ ก็สวยงามครับ สันตรงที่จับพัดนะครับ ที่จะเป็นข้อพับเนี่ย ข้อพับของพัดเนี่ย จะเป็นสีออก ดำๆ หรือว่าน้ำตาลนั่นเองครับ มันไม่เชิงน้ำตาลหรอก มันเป็นดำๆออกแบบ ยังไงอะน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับ พัดก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็มีลายเหมือนดอกซากุระนะครับ แล้วก็ตรงกลางพัดเนี่ยจะเป็นโลเป็นตาสัญลักษณ์อะไรไม่รู้นะครับ สีทองนะครับ แล้วก็ตรงปลายของพัดเนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับตัดด้วยสีขาวซึ่งลงตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นพัด อันนี้คือเวลาเราอยู่นิ่งๆนะครับ ดูในเงาอ่ะ สวยงามครับ เวลาอยู่ที่แสงสว่างนะครับ ก็สวยงาม นะครับผม เวลาวิ่งนะครับ อันนี้คือเราอยู่นิ่งๆใช่ไหมเวลาเราวิ่งเนี่ยพัดมันจะหุบดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะหุบพัด แล้วพอเราหยุดวิ่ง ปุ๊บมันจะกางออกนะครับ นี่ครับหุบพอหยุดวิ่งกางออกวิ่ง อย่างนี้นะครับ สับปืนผิด นะครับ นี่ครับ สมมุติถือปืนอยู่แล้วพอเราสับเป็นพัดนะครับ จะมีเสียงก้างออกมานะครับ ดู นี่ครับ พอสับเป็นพัดนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ไหนๆมาตรงนี้แล้วนะครับ เข้าเทรนนิ่งตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค สำหรับพวก damage นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า damage จุดไหนยังไงนะครับ จุดไหน โดนกี่ทีตายนะครับ ก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับ บางทีมัน ปาไม่โดนบ้างอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากเท้าก่อนเลยนะครับ นี่ครับ เริ่มจากเท้าปุ๊บเลือดเหลือเท่านี้นะครับ อีกครั้งครับ เท้าสองครั้งตายนะครับ ขา นี่ครับ ขาสองครั้งตายครับ ท้องครับ ท้อง สองครั้งตายครับ แขน แขนก็สองครั้งตายนะครับ ต่อมาครับ อก อกสองครั้งตายครับ หัว ครั้งเดียวตายครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ทุกจุดสองครั้งตายหมดนะครับ ยกเว้นหัว หัวนัด หัวจะเป็นครั้งเดียวตายนะครับ จะพูดนัดเดียวตายเฉยเลย โอเคครับ ประมาณนี้ ส่วนเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อนะครับ ยังไม่จบนะครับ จะเป็นพัดเนี่ยนะครับ การโจมตีจะแบ่งเป็น3อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือคลิกซ้าย คลิกขวาแล้วกด F นะครับ คลิกซ้ายนะครับ จะเป็นการล่อนแบบตรงๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ล่อนแบบตรงๆนะครับ ซึ่งถ้าในระยะไกลเนี่ยอาจจะมีการย้อยลงนะครับ สังเกตได้เป้าผมอยู่ข้างบนนะครับ แต่พอล่อนไปแล้วเนี่ยพัดจะไปอยู่ข้างล่างนะครับ ก็คือ มันจะมีระยะของมันนะครับ พอระยะไกลเนี่ยพัดมันจะแบบ ตกนะครับ ไม่ใช่ตกดิเขาเรียกอะไร พัดมันจะมีการ ย้อยนะครับ มันจะมีการย้อยลงนะครับ เนี่ยตามระยะ นะครับ มันจะมีการย้อยลง อันนี้คือคลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายจะเป็นการปาตรง ระยะไกลอาจจะมีการย้อยลงนะครับ ส่วนคลิกขวา จะเป็นการแบบปาแบบ อะไรอ่ะ เหมือนลู่ลมนะครับปาแบบเหมือนตามลมอะไรเงี้ย ดู นะครับ มันก็จะลอยไปดูลองปาสูงๆ นะครับ มันจะ step มันก็คือจะปาแล้วมันจะเหินขึ้นก่อนนะครับ เหินขึ้นเสร็จปุ๊บมันจะค่อยตกลงนะครับ ดู หาทางไกลๆนะครับ เหินขึ้นแล้วค่อยตกลง เหินขึ้นแล้วตกลงนะครับ อันนี้คือคลิกขวานะครับ จะเป็นการปาแบบไม่ได้ปาโดยตรงนะครับ เป็นการแบบปา ตามลมอะไรเงี้ย นะครับ ส่วนวิธีที่3นะครับ ในการเล่นเจ้าพัดนี้คือการกด F นี่ครับ มันจะเอาพัดไปปาดเขาครับ พอปาดเสร็จปุ๊บ มันก็จะกางออกนะครับ ดู โอเคครับ เพราะว่าการรีวิวไม่ใช่การรีวิวดิ การรีวิวเนี้ย มัน ค่อนข้างที่จะ เหมือนนะครับ เหมือนกับ เจ้ามีดหมอ หรือว่ามีดที่เขาเรียกกันว่ามีดป่านะครับ มีดที่มีการปาแบบนี้เลยนะครับ มีการปา คลิกซ้ายปาตรง คลิกขวาปาแบบล่อนนะครับ แล้วก็กด F อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือจะเหมือนเจ้ามีดปาหรือว่าที่มันชื่ออะไรอะคูครีนะครับ มีดที่ชื่อว่าคูครีนะครับ KUKRI นะครับคูครีนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเจ้ามีดนั้นเลยนะครับ แค่อันนี้จะเป็นพัด นะครับผม โอเคครับ ใครที่ไม่มีพัดนะครับ อยากรู้ว่าพัดมันเป็นยังไงนะครับ ก็อารมณ์เหมือนเจ้ามีดป่านะครับ หรือว่ามีดหมอนั่นเองนะครับ หรือชื่อของมันจริงก็คือคูครีนะครับ คูครีหรือบางคนเรียกคูใครก็ได้นะครับ แล้วแต่คน นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน เดี๋ยวทวนกันใหม่ คลิกซ้ายครับ จะเป็นการปาตรงๆ คลิกขวาจะเป็นการปาแบบลู่ลม นะครับ การปาแบบลู่ลม แต่ถ้าในระยะใกล้ก็ เข้าตัวได้เลยนะครับ อย่างนี้ อันนี้คือคลิกขวานะ แต่ถ้าระยะไกลเนี่ย มันจะเป็นแบบปาลู่ลมนะครับ เผยขึ้นไปก่อนแล้วค่อยตก นะครับ ส่วน F เนี่ย จะเป็นการสู้ระยะประชิดแล้วนะครับเพื่อแบบเนี่ยเรามาระยะประชิดอย่างนี้กับศัตรูแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะต้องกด F เอาแต่ต้องหลายทีหน่อยนะครับ ถ้าศัตรูเลือดเต็มนะ แต่ถ้าศัตรูเลือดน้อยหรือว่าซากแล้วนะอาจจะทีเดียวตายเลยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าพัด โอเคใครที่ยังไม่มีก็สามารถ หาซื้อกันได้นะครับ กับพ่อค้าคนกลางนะครับ ปัจจุบัน ส่วนขอชี้แจงนะครับ อันนี้เข้าสู่โหมด ชี้แจงแล้วนะครับ ส่วนนะครับ ตอนนี้ จะสังเกตใครที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับ จะสังเกตได้ว่า สมัยก่อนตั้งแต่แรกเริ่มเดินทีที่เริ่มตั้งช่องนี้ขึ้นมา ผมจะเป็น พวก เล่นภาพต่ำสุดนะครับ ปรับสุดทุกอย่างเลยนะครับ ทุกอย่างเปิดสุด เอฟเฟกต์พิเศษอะไรเปิดสุดหมดนะครับ เปิดติ๊กทุกอย่างหมดนะครับ ซึ่งการตั้งค่านั้นก็คือการรีวิวนี้นั่นเองนะครับ การรีวิวนี้ ซึ่ง ผมจะเปิดสุดทุกอย่าง แต่เมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผม ได้เอาง่ายคือมันมาเล่นเกมนี้มานานแล้วมันรู้สึกเบื่อ เราก็ต้องหาอะไรปรับเปลี่ยนให้มันแบบรู้สึกอยากเล่นขึ้นมากขึ้นนะครับ โดยการผมนะครับ ปรับภาพ จากที่ผมเคยเล่นสูงสุดนะครับ ผมเลยลองปรับสุดดูมั่งดิไหนๆเราลองเล่นสุดมาสุดมาหมดแล้วเนี่ย ลองปรับต่ำสุดมั่งนะครับ ผมก็เลยลองปรับต่ำสุดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะเป็นพวกติด ไม่เชิงว่าติด จะเป็นแบบ เล่นภาพต่ำเล่นภาพต่ำสุดนะครับ ก็คือ จะชี้แจงให้ว่าการเล่นปกติของผมเนี่ยเล่นกับเพื่อนเล่นกับใครก็แล้วแต่นะครับ ก็คือการเล่นวางบอมหรือด่าน deathmatch อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเล่นปกติของผมเนี่ย ผมจะเล่นแบบปรับแบบต่ำสุดนะครับ ซึ่งเวลาผมเล่นกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย ซึ่งถ้าผมจะอัดคลิปมาลงในช่วงเล่นๆไปเรื่อยเนี่ย จะเป็นภาพแบบต่ำสุดเลยนะครับ จะเป็นภาพแบบปรับต่ำสุดนะครับ สเกลจะเป็น 4:3 นะครับ ซึ่งแตกต่างกับการรีวิวนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอชี้แจงไว้ว่า ถ้าผมเล่นปกติ ผมจะเล่นแบบภาพต่ำสุด แต่ถ้าผมรีวิวนะ ถ้าผมรีวิวพวกปืนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมจะเล่นแบบภาพสูงสุด นะครับ ภาพสูงสุดเพื่อจะได้เห็นลวดลายและบรรยากาศอะไรให้ครบถ้วนนะครับ ให้เห็นลวดลายจริง ๆ ของมันเลยว่าปรับแบบ สูงสุดเป็นยังไงนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น2อย่างด้วยกันนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ ก็คือเวลาผมเล่นจะเล่นต่ำสุด เวลารีวิวจะรีวิวแบบภาพสูงสุด นะครับ โอเค ก็ขอชี้แจงไว้ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งจะมีปัญหาอยู่ที่ว่า เมื่อผมเล่นภาพแบบ ต่ำสุด แล้วพอมารีวิวพวกปืนนะครับ พวกปืนเนี่ยจะต้องแบบไปยิง AI ด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ผมแบบยิงได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะผมตอนนี้ ชินแบบเล่นภาพแบบต่ำสุดนะครับ ชินเล่นภาพแบบต่ำสุด ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดรีวิวปืนหรืออะไรนะครับ ที่เล่นแบบภาพสูงสุด แล้ว รีวิวได้ไม่เต็มที่นะครับ คือหรือว่าเล่นให้ดูได้ไม่เต็มที่นะครับ ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ ก็ขอชี้แจงไว้ในคลิปนี้เลย นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ ขอชี้แจงไว้ตามนี้เลยนะครับ เพราะว่าจะให้ผมกลับไปเล่นภาพสูงสุดเลยเนี่ย บอกเลยว่าช่วงนี้ผมติดเล่นภาพแบบต่ำสุดนะครับ ช่วงนี้ผมติดเล่นภาพแบบต่ำสุดมาก นะครับ ก็คือเล่นกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยผมเล่นภาพแบบต่ำสุด นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ วันนี้ก็ ขออภัยด้วยนะครับ ที่มาชี้แจงในคลิปนี้นะครับ ผม โอเคครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ผมพบกันใหม่คราวหน้านะครับ ผม โอเค ขอออกเกมก่อน โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เจ้าFolding Fan นะครับผม พบกันใหม่คราวหน้านะครับผม สวัสดีครับ